มาระโกบทที่ เจ็ด ฝ่ายพวกฟาริสีและธรรมจารย์จากกรุงเยรูซาเล็ม มาห้อมล้อมพระเยซูและเห็นสาวกบางคนของพระองค์รับประทานอาหาร โดยไม่ได้ล้างมือซึ่งถือว่าเป็นมลทิน พวกฟาริสีและชาวยิวทั้งปวงถือตามประเพณีที่สืบทอดจากบรรพบุรุษ ว่าจะไม่รับประทานอาหารจนกว่าจะได้ล้างมือตามระเบียบพิธีก่อน เมื่อกลับจากตลาดต้องล้างมือก่อนจะรับประทานอาหาร และยังมีธรรมเนียมอื่นๆอีกหลายอย่าง เช่นการล้างถ้วยเหยือกและภาชนะต่างๆ ฉะนั้นพวกฟาริสีและธรรมจารย์จึงทูลถามพระเยซูว่า เหตุใดสาวกของท่านจึงไม่ทำตามธรรมเนียมของผู้อาวุโส แต่กลับรับประทานอาหารด้วยมือที่เป็นมลทิน พระองค์ตรัสตอบว่า อิสยาห์พูดถูกแล้ว เมื่อเผยพระวจนะที่เกี่ยวกับคนหน้าซื่อใจคด อย่างพวกเจ้า ดังที่มีคำเขียนไว้ว่า ประชากรเหล่านี้ยกย่องเราแต่ปาก แต่ใจของพวกเขาห่างไกลจากเรา พวกเขานมัสการเราด้วยเปล่าประโยชน์ คำสอนของเขาเป็นเพียงกฎเกณฑ์ที่มนุษย์สอนกันมา พวกท่านละเลยพระบัญชาของพระเจ้า และไปยึดถือธรรมเนียมของมนุษย์ และพระองค์ตรัสว่า พวกท่านมีวิธีเลี่ยงพระบัญชาของพระเจ้าไปทำตามธรรมเนียมของตนได้ดีจริงนะ พระโมเสสกล่าวว่า จงให้เกียรติบิดามารดาของเจ้า และผู้ใดแช่งด่าบิดามารดาจะต้องมีโทษถึงตาย แต่พวกท่านบอกว่าหากใครพูดกับบิดามารดาว่า สิ่งใดๆจากข้าพเจ้าซึ่งอาจเป็นประโยชน์แก่ท่านก็คือกรบาล กรบาลคือของที่ได้ถวายแด่พระเจ้าแล้ว แล้วท่านจึงไม่ให้เขาทำสิ่งใดให้บิดามารดาอีกต่อไป ด้วยเหตุนี้ท่านจึงทำให้พระวจนะของพระเจ้าเป็นโมฆะไปโดยการยึดธรรมเนียมที่สืบทอดกันมา และพวกท่านยังทำอีกหลายอย่างในทำนองนี้ แล้วพระเยซูทรงเรียกฝูงชนเข้ามาหาพระองค์อีกครั้งหนึ่ง และตรัสว่า ทุกคนจงฟังและเข้าใจข้อนี้ ไม่มีสิ่งใดจากภายนอกที่เข้าไปในมนุษย์ แล้วทำให้เขาเป็นมลทิน แต่สิ่งที่ออกจากตัวเขาต่างหากที่ทำให้เขาเป็นมลทิน เมื่อละจากฝูงชนเข้ามาในบ้านแล้ว เหล่าสาวกมาทูลถามพระองค์เกี่ยวกับคำอุปมานี้ พระองค์ตรัสว่า พวกท่านยังไม่เข้าใจอีกหรือ ท่านไม่เห็นหรือว่าไม่มีสิ่งใดจากภายนอกที่เข้าไปในตัวคนแล้วทำให้คนเป็นมลทินได้ เพราะมันไม่ได้เข้าไปในใจ แต่ลงไปในท้องแล้วออกจากร่างกาย ที่พระเยซูตรัสเช่นนี้เป็นการประกาศว่าอาหารทั้งปวงปราศจากมลทิน พระองค์ตรัสต่อไปว่า สิ่งที่ออกมาจากมนุษย์ต่างหากที่ทำให้เขาเป็นมลทิน เพราะสิ่งที่ออกมาจากภายในจากใจคนเราคือความคิดชั่ว การผิดศีลธรรมทางเพศ การลักขโมย การเข่นฆ่า การล่วงประเวณี ความโลภ การมุ่งร้าย การฉ้อฉล ราคะตัณหา ความอิจฉา การนินทาว่าร้าย ความหยิ่งจ้องหอง ความโฉดเขลา สารพัดความชั่วนี้มาจากภายใน และทำให้มนุษย์เป็นมลทิน จากที่นั่นพระเยซูเสด็จเข้าสู่เขตเมืองไทระ ทรงเข้าไปในบ้านหลังหนึ่งและไม่ประสงค์ให้ใครรู้ แต่ก็ปิดไว้ไม่อยู่ หญิงคนหนึ่งซึ่งลูกสาวเล็กๆของนางมีวิญญาณชั่วสิง เมื่อได้ทราบข่าวเกี่ยวกับพระองค์ ก็มาหมอบกราบแทบพระบาทของพระองค์ หญิงผู้นี้เป็นชาวกรีก เกิดในซีเรียฟินิเซีย นางมาทูลอ้อนวอนพระเยซูให้ทรงช่วยขับผีออกจากลูกสาวของนาง พระองค์ตรัสบอกนางว่า ต้องให้ลูกๆกินอิ่มก่อน เป็นการไม่ถูกต้องที่จะเอาอาหารของลูกโยนให้สุนัข หญิงนั้นทูลว่า จริงเจ้าค่ะ แต่สุนัขใต้โต๊ะยังได้กินเศษอาหารที่เหลือจากลูก และพระองค์จึงตรัสบอกนางว่า ไปเถิด เพราะคำตอบของเจ้า ผีนั้นออกจากลูกสาวของเจ้าแล้ว หญิงนั้นก็กลับไปบ้านและพบว่าลูกสาวนอนอยู่บนเตียง และผีนั้นได้ออกไปแล้ว และพระเยซูเสด็จจากเขตเมืองไทระผ่านเมืองไซดอนไปตามชายฝั่งทะเลสาบกาลิลี เข้าสู่แคว้นเดคาโปลิส ที่นั่นมีคนพาชายผู้หนึ่งซึ่งหูหนวก พูดเกือบไม่ได้ มาทูลอ้อนวอนให้ทรงวางมือบนชายผู้นั้น พระเยซูทรงพาเขาเลี่ยงออกไปจากฝูงชน เอานิ้วพระหัตถ์สอดเข้าไปในหูของชายผู้นั้น แล้วทรงบ้วนน้ำลายเอาไปแตะที่ลิ้นของเขา พระองค์ทรงเงยพระพักตร์มองฟ้าสวรรค์ ถอนพระทัยยาวและตรัสกับเขาว่า เอฟฟาทา ซึ่งแปลว่า จงเปิดออก แล้วหูของชายคนนั้นก็หายหนวก ลิ้นของเขาก็หายขัด เขาเริ่มพูดได้ชัดเจน พระเยซูทรงกำชับพวกเขาไม่ให้เล่าเรื่องนี้แก่ใคร แต่ยิ่งพระองค์ทรงห้าม พวกเขาก็ยิ่งเล่ารือเรื่องนี้ไปทั่ว ประชาชนประหลาดใจยิ่งนักและพูดว่า พระองค์ทรงกระทำแต่สิ่งที่ดีๆทั้งนั้น พระองค์ถึงกับทรงกระทำให้คนหูหนวกได้ยิน และคนใบ้พูดได้ เอเมน